อันยองฮาเซโยพบกับ channel แซนฮิโยกิเกมเมอร์นะคะ วันนี้เรา เดี๋ยว ลืมไปว่าเราแต่งตัว มันมีชุดพระมาด้วย ประเด็น มันอัปเดตชุดแบบเอ่อ แบบไม่แน่มันอัปเดตชุดพระมาด้วย อัปเดตชุดพระมา โคตรสวยแต่ไม่เอา แต่เราวิ่งใส่ แต่เราจะใส่ชุดนี้นะ เราจะแต่งตัวเหมือนแนนโน แต่งตัวให้เหมือนแนนโนมากที่สุด แนนโนทรงผมไหนทรงผมแบบไหนนะ ให้ทรงนี้ไหม ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่ หาทรงผมแนนโน อันนี้ก็ไม่ถูก ทรงผมแนนโนเหรอ ทรงผมโนสีดำดีหน้าม้า อันนี้มันทรงผมโกโกวา มีไหมนะทรงผมแนนโนแบบหน้าม้า แนนโนเป็นสีดำอ่ะ ตัวของนมาแนนโนเป็นสีดำ โน้เหมือนน่าจะไม่มีแฮะ เฮ้ย ไม่ใช่ แนนโน ตัวของแนนโนสีดำไม่มี อันนี้ออกก่อน แนนโนไม่ได้ใส่แว่นนะ อันนี้ ไม่ทรงนี้ไม่สวย ในโน้ทรงในโน้สีทรงนี้ก็ได้เนาะ เพราะว่าทรงนี้มันโอเคกว่าอีก ไม่ใช่ถ้าเป็นแนนโน แนนโนจะซื้อเหรอ เราจะเขียน เราจะเขียน จุด เราเขียนคำว่า แล้วก็จุด สี เราได้เราเรามาเป็นแนนโนเนาะ แล้วเราต้องไอ้นี่กลางฝน <laughs> ลง เออ ไม่ใช่จะขึ้นไปดู เรามีรูปแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคนดู โอ้ยไม่แขน นี่เขามาว่าฮะ กูคือแนนโนรู้จักแนนโนไหม <laughs> เพื่อแบบไอ้อย่างอะก็แนนโนเอ้ย แนนโนต้องเข้า เดี๋ยวเพื่อสนใจทางนี้ เข้ามาหลบในโรงพยาบาลก่อน หลบฝน จะบ้าเหรอ เราจะเปลี่ยนเมืองให้เป็นเมืองแข่งรถ เพราะว่าเราจะดู <laughs> เราจะเปลี่ยนเมืองทั้งเมืองให้เป็นเมืองแข่งรถ นี่ไงแข่งรถ เหมือนแบบ ไม่ไม่ไม่ แข่งรถไม่ work เอาเมืองเมืองญี่ปุ่นดีกว่าไหม ก็จะรอ เราจะเอาไปเมืองญี่ปุ่น มันน่าจะได้นะ ไม่ได้ เพราะว่าเมืองญี่ปุ่นมันไม่ให้ เราไปเมืองอนาคตดีกว่าไหม เพราะว่านี่คือเมืองอนาคตไง มันจะสวยกว่า ไม่ มันไม่สวย เราจะมาดูบ้านนะ ขอดูก่อน ตรงนี้ใกล้เพื่อนอะ เอาไกลเพื่อนหน่อย โอเค ไกลได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวอะไรอะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอย้ายก่อน ทำไมเพื่อนไม่เคยรักเรา เลย เลย ใช่ ฉันเป็นคนไม่ดีใช่ไหม เพื่อนโกรธแค้นอะไรหรือเปล่าครับ โกรธแค้นอะไรหรือเปล่าเพื่อน เพื่อนบอกว่า ไม่ ไม่เป็นไรเพื่อน จะเอาบ้าน ดูดูบ้านก่อนนะ ไม่สวยข้างบนอะ แล้วเราจะเลือกบ้านที่เหมาะกับเหมาะสมกับแนนโนนะ บ้านหลังนี้เหมาะกับแนนโนมากเลยค่ะ เพราะว่าแนนโนชอบอยู่บ้านหลังนี้ค่ะ ล็อกก่อน อันนี้น่าจะ แนนโนน่าจะเป็นบ้านแนนโน เวลาแนนโนนอนก็นอนตรงนี้ แนนโนไม่ชอบไอ้สระว่ายน้ำมีสระว่ายน้ำนะ โอเค เว้ย มีคนจะเข้าบ้านเดี๋ยวขอปิดคลิปแป๊บหนึ่งนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย